สวยไหมสวยเนาะ
สวยนะมีเมฆเหมือนคลื่นทะเล
สวยมากเหมือนภูเขาเลยนะไอ้ตุ๊กตรงนั้นน่ะ
ใช่ ข้างทางไปเก็บเห็ดค่ะ
อ๋อตีไปเก็บเห็ดที่ไหนคะ
สวยงามมากค่ะ
เธอต้องลงเฟซนะว่าเธอไปเก็บเห็ดที่ไหน
อ๋อไป เก็บเห็ดบ้านเพี้ยนค่ะ
มาเพียน
บ้านเพี้ยนเท่านั้นค่ะ
ไอ้พวกคนที่แบบโรคจิตใช่ไหม
แล้วก็เพี้ยนพาไปไม่รู้ด้วยว่าไปไหน
เพี้ยนพาไปไม่รู้
เดี๋ยวคนโรคจิตเขาจะถามเธออีกไปที่ไหนคะ ภาษาบ้านฉันเนี่ยอีดอก
เลี้ยวใช่ไหม
เราตรงไปสะพานค่ะ
ก็เนี่ยตรงสะพาน
อืม ไปสะพานค่ะ
เราไปได้เหรอ
ไปได้สิ
ไปได้
เอาเหรอ
มันเป็นสองเลนนี่
จริงเหรอ โอ้น้ำเยอะนะมาวันนั้นน้ำไม่มีเลย น่ากลัวเนาะน้ำเนี่ย
นี่ถ่ายทางพระอาทิตย์
น่ากลัวเนาะ มีตัวอะไรก็ไม่รู้วิ่งอยู่ข้างใน
ที่ไหน
ในน้ำเนี่ย
พญานาคบ้าง
มันพลุบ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 อย่างนั้นน่ะดูสิ เรือวิ่งเหรอไม่ใช่ดีกว่า
เรือที่ไหนแล้วน้ำใต้คลื่นใต้น้ำ